พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า นกติดบ่วงนั้นน้อยตัวที่จะหลุดไปได้ บ่วงคือกิเลสนี้ ครอบงำบุคคล อยู่เป็นประจำและน้อยคนที่จะหลุด ไปจากบ่วงนี้ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครหลุดไปจากบ่วงเสียเลย เมื่อทำให้ถูกวิธีแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะหลุดจากบ่วงได้ แต่อย่าได้หลงไหลไปว่าเป็นนกแล้วจะต้องติดบ่วง ครั้นติดบ่วงแล้วก็ไม่ต้องคิดที่จะไถ่ถอนให้หลุดออกมาเสียจากบ่วงยินดีที่จะตายในบ่วงดังนี้นั่นเป็นความคิดที่ผิดพลาด เรื่องที่ล่วงมาแล้วก็เป็นอันล่วงไปแล้ว แต่เรื่องที่กำลังเป็นอยู่นี่จะต้องจัดการให้ถูกต้องให้ดี คือจะต้องเปลื้องตนออกจากบ่วงถ้ากำลังติดบ่วงอยู่ และจะต้องระวังไม่ให้หลงเข้าไปในบ่วงในเมื่อเรายังไม่ติดบ่วง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดอันตรายจากบ่วงคือกิเลสหรือความทุกข์นั้นๆพระพุทธเจ้าตรัสว่า อิจฉานรังปริกัตสติ ความอยากความใคร่นั่นแหละ เป็นผู้ชักนำคนไปหาบ่วง อิจฉาโลกัสสมิทุชหา ความอยากหรือความใคร่นั่นเป็นสิ่งที่ละได้แสนยาก มันมีประจำอยู่ในตนแล้วมันก็ต้องลากไปหาบ่วง อิจฉาพัทธาปุถุสัตตาปาเสนะสกุณียถา ปุถุชนคนเขลาทั้งหลายเหล่านั้นติดแน่นอยู่ในความอยากมันจึงติดบ่วงเหมือนกับนกที่ติดบ่วงหลุดไปไม่ได้ นกที่ติดบ่วงแล้วจะต้องตกอยู่ใต้อำนาจของเจ้าของบ่วงคือนายพรานฉันใด สัตว์ทั้งหลายที่ติดบ่วงของกิเลสแล้ว จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจของพญามาร ซึ่งจะทำนำไปสู่ความพินาศโดยประการทั้งปวงเสื่อมเสียทุกอย่างทุกทาง ไม่มีทางที่จะเป็นอิสระไม่มีทางที่จะเอาตัวรอดได้ เหมือนกับสัตว์ที่ติดบ่วงของนายพรานแล้วก็จะต้องถูกฆ่าถูกแกงถูกนำไปทำให้เป็นอาหารสูญสิ้นไป ไม่มีอะไรเหลือดังนี้ การที่สัตว์มีความอยากหรือมีความใคร่เป็นเครื่องชักนำไปหาบ่วงนั้นเป็นความจริง ที่จะต้องระลึกนึกถึงอยู่เสมอ ว่าพระอรหันต์นั้นท่านเป็นอย่างไร พระอรหันต์ไม่อยู่ในบ่วงเป็นผู้หลุดจากบ่วงโดยสมบูรณ์แล้ว เพราะว่าเป็นเหมือนกับนกที่แสนรู้มีสติปัญญาสามารถ รู้เห็นตามที่เป็นจริง ว่าอะไรเป็นบ่วง ว่าอะไรเป็นแร้ว ว่าอะไรเป็นเหยื่อล่อคนไปหาบ่วง ว่าอะไรเป็นที่ปลอดภัยไม่มีบ่วงไม่มีเหยื่อดังนี้ มีความรอบรู้มีสติปัญญาเป็นนกแสนที่จะรู้ ก็ไม่ต้องหลงติดอยู่ในบ่วงถอนตนออกมาจากบ่วงเสียได้ เป็นพระอรหันต์อยู่เหนือความทุกข์ เป็นผู้ที่เราทุกคนยึดถือเอาเป็นตัวอย่างเอาเป็นสรณะ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนี้ในวันนี้นี้ก็เพื่อบูชาคุณของพระอรหันต์นั่นเอง แล้วเราจะทำตนของตน ให้ตรงกันข้ามจากปฏิปทาของพระอรหันต์กันอย่างไรเล่า ควรจะได้พยายาม ตั้งหน้าตั้งตาหรือตั้งต้นกันใหม่ ให้เดินตามร่องตามรอยของพระอรหันต์ยิ่งขึ้นกว่าที่แล้วมา คือให้เอาชนะความทุกข์ให้ได้ จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับทันตาเห็น ความที่ต้องตกอยู่ในความทุกข์นั้น เพราะ ก็มีความสำคัญผิดในสิ่งที่ตนปรารถนา ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า คนเราติดมั่นยึดมั่นในความดีหรือความสุขสนุกสนาน ตามที่ตนจะเห็นว่าดีอย่างไร ครั้นมาถูกชักชวนให้ละความดีให้อยู่เหนือความดีให้สูงไปกว่าความดีก็กลัวว่าจะหมดสนุกเลยไม่เล่นด้วยไม่เอาด้วย ในที่สุดก็ต้องติดอยู่ในบ่วง ตามที่ตนเห็นว่าอะไรเป็นความสุขสนุกสนานไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ได้เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารชนิดละเอียดประณีตสุขุมซ่อนเร้นไม่ให้เห็นว่าเป็นบ่วงไม่ให้เห็นว่าเป็นความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า ปุญญาปาปะปะหีนัสสะนัตถิชาครโตพยัง ภัยหรืออันตราย จะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ตื่นอยู่ คือละเสียได้ทั้งบุญและบาปนั้นไม่ได้ นี่พระพุทธเจ้าท่านเรียกคนที่ละเสียได้ทั้งบุญและบาปนั้นว่าเป็นคนตื่นอยู่ ถ้ายังละไม่ได้ก็หมายความว่ายังหลับอยู่ ยังหลงไหลทำผิดในเรื่องบุญและเรื่องบาปอยู่เป็นอันมากทีเดียว มีค่าเท่ากับคนหลับ หลับอยู่ในกองบุญกองบาปก็ได้เวียนว่ายล่องลอยไปในวัฏสงสารตามอำนาจของบุญและบาปนี่เรียกว่าหลับด้วยอำนาจของอวิชชา ท่านมารู้ว่า สิ่งที่ยั่วให้เกลียด ก็เป็นอันตรายสิ่งที่ยั่วให้รักก็เป็นอันตราย ทำจิตใจให้อยู่เหนือสิ่งที่ยั่วให้เกลียดและยั่วให้รักเสียทั้งสองอย่างก็จะพ้นจากอันตราย แต่เดี๋ยวนี้คนเราไม่สมัครกันอย่างนั้น สิ่งไรที่น่ารักก็แร่เข้าหาก็เร่เข้าหาด้วยอำนาจของกิเลส จนตกอยู่ในบ่วงของสิ่งนั้น ก็คือหลับตาเข้าไปหาบ่วง และจะเรียกว่าเป็นคนตื่นได้อย่างไรกันเล่า มันเลยกลับตรงกันข้ามกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ว่าสำหรับคนที่ตื่นอยู่พระละจะได้ทั้งบุญและบาปนั้นจะไม่มีภัยอันตรายเลย เราควรจะพิจารณาให้ละเอียดละออจนถึงกับเห็นว่าการเว้นจากความชั่วหรือการทำความดีให้สมบูรณ์นั้น ยังไม่เป็นการบริสุทธิ์สะอาดที่เพียงพอต้องทำจิตให้หมดจดจากความยึดถือทั้งความดีและความชั่วดังที่ได้กล่าวแล้วตั้งแต่ตอนกลางวันนั่นเสียก่อน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตื่นอยู่คือไม่หลับตา ถ้ายังหลับตาก็หมายความว่า ยังมีอยากในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ หรือว่าถ้ายังมีอยากในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ก็หมายความว่ายังหลับตา จึงเอาความอยากนี่แหละเป็นเครื่องวัดเป็นกฎเกณฑ์สำหรับวัดว่าถ้ายังมีความอยากอยู่แล้วก็ยังคือคนหลับตา เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่มีอะไรที่น่าอยาก คนทุกคนจงสำรวจจิตใจของตน ด้วยตนเองก็แล้วกันว่ากำลังอยากอะไรอยู่บ้างหรือหาไม่ ถ้ายังมีอยากในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ก็ต้องจัดตัวเองเป็นคนที่ยังหลับตาอยู่ แล้วไม่ต้องสงสัยคนที่หลับตานั้นจะปลอดภัยปลอดจากอันตรายไปไม่ได้มันจะต้องทน ประสบกับอันตรายโดยไม่ต้องสงสัยเลย